หลายท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะแม่มณีเนี่ยมันเกี่ยวกับ Social Commerce ได้อย่างไรบ้าง เราปรับตัวตามเทรนด์นะคะ เรามีเครื่องมือใหม่ที่จะมาช่วยนะคะให้กับผู้ประกอบการเนี่ยได้ค้าขายได้ง่ายแล้วก็คล่องตัวขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรดีๆจะมาบอกกันบ้าง ขอพูดถึงเรื่องของเทรนด์ขายของออนไลน์ก่อน เทรนด์ขายของออนไลน์เนี่ยมันโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด ตัวสีเทาเนี่ยก็คือมูลค่าธุรกิจของ e-marketplace นะคะ ส่วนตัวสีเหลืองเนี่ยก็คือเป็นมูลค่าธุรกิจของ Social Commerce สองตัวนี้นะคะเมื่อรวมกันเนี่ยเป็นตลาด e-commerce ที่ค่อนข้างใหญ่ นี่คือโอกาสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครปรับตัวก่อนจะได้เปรียบ คราวนี้เนี่ยมูลค่าที่โตขึ้นแบบนี้เนี่ยคนไทยซื้อของจากที่ไหนกันบ้าง เขาซื้อจากที่ไหนเนี่ยก็คือเป็นโอกาสของเราคนขาย คนไทยซื้อของจากไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนซื้อของผ่านโซเชียลมีเดียนะคะก็จะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขายหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยที่บอกว่าดีค่ะ เพราะว่าโอกาสขายก็ได้มากขึ้นนะคะ แต่พอบริหารยุ่งยากเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกจัดการลำบาก อาจจะต้องจ้างพนักงานมาดูแลเพจนะคะ คอยตอบคำถามลูกค้านะคะ คอยแพ็คสินค้านะคะ หรือต้องจ้างคนมาช่วยไลฟ์สดนะคะ คราวนี้มาเข้าเรื่องของวันนี้นะคะ เข้าใจว่ามาคุยอยู่กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือคนทำธุรกิจออนไลน์ เราก็เห็นเทรนด์เรื่องของตลาดออนไลน์ที่มันโตขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปทำความเข้าใจว่า ในชีวิตในหนึ่งวันของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยชีวิตเขาเนี่ยทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะไปดู pain นะเสร็จแล้วเราเอา pain เนี่ยมาแก้ปัญหาเป็น feature ของ Product ในวันนี้ที่เราจะเล่าให้ฟังหลักๆเนี่ยก็จะจัดออกมาเป็นกลุ่มนะคะ อันแรกก็จะเป็นกลุ่มเรื่องของการขายแล้วก็การจัดการร้านค้านะคะ อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของการชำระเงินนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการจัดการออเดอร์ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวนี้ก็นิยมเรื่องของการไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์เสร็จก็ต้องมานั่งจดว่าออเดอร์ที่มีการไลฟ์เนี่ยคืออะไรบ้าง แล้วก็ต้องแบบ manage ค่อนข้างยุ่งวุ่นวายมาก แล้วเนี่ยตัวฟีเจอร์ใหม่ อันเนี้ยเราเรียกว่าเป็น Money Social Commerce คราวนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราจะมี สี่ ปุ่มเนี้ยนะคะ จัดการร้านค้ากับแม่มณี เขาจะทำหน้าที่ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของ Chat Aggregator หมายความว่าจะเป็นมี เอ พี ไอ ในการคุยกับทุกแพลตฟอร์มทั้งหมดเนี้ยนะคะ เพื่อที่โต้ตอบกับลูกค้าได้ในที่เดียวนะคะ ลูกค้าจะมีออเดอร์ของเนี่ยตรงนี้จัดการสต็อกได้ในที่เดียว ลูกค้าจะขนส่งสินค้าเนี่ยระบบก็จะเชื่อมต่อกับทุกขนส่งให้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา เอส ซี บี เองจับมือกับ partner นะคะแล้วก็สร้างฟีเจอร์นี้ขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าไง หมายความว่าลูกค้าที่มีแอปแม่มณีเนี่ยถ้าคุณมีร้านค้าอยู่แล้วบน Shopee Lazada Facebook Line นะคะ ต่อไปคุณสะดวกเลย ลูกค้าสอบถามข้อมูลอะไรมาเนี่ยมันก็จะสามารถจะตอบแชทนะคะได้ในส่วนของแม่มณีเลยนะคะ ลูกค้าจะถามผ่าน Facebook มาผ่าน Line มานะคะ คุณไม่ต้อง login ไปตรงนู้นตอบทีนึงตอบตรงนี้ตอบทีนึง คุณจัดการที่เดียวตอบที่เดียว เราแค่เอาร้านค้าไป add นะคะก็จะบอกว่าร้านของคุณชื่ออะไรนะคะ มันก็จะ pull service เข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตอบแชทนะคะ การเชื่อมต่อระบบขนส่งนะคะ หรือเรื่องของการไลฟ์ผ่าน Facebook ระบบไลฟ์เนี่ยค่อนข้างดีมากเลยก็คือว่าอพอไลฟ์เสร็จนะคะ ลูกค้าที่ซื้อสินค้าเนี่ยนะคะลูกค้าดูไลฟ์อยู่พิมพ์ ซี เอฟ แล้วก็ตามด้วยรหัสออเดอร์เนี่ยมันก็จะเอาไป process order ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกมาก ๆ ถัดมาเป็นอันที่ สอง อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่เราเน้นเรื่องการรับชำระเงินฟีเจอร์บิลแม่มณี บิลแม่มณีทำอะไรได้บ้างก็คือตั้งแต่ส่ง คิว อาร์ รับเงินสด ส่งเป็น payment link นะคะ แล้วก็รองรับเรื่องของการผ่อนนะคะ ร้านค้าสมัครเป็นร้านค้าผ่อนได้ อันที่ สาม ก็คือเรามี สอง เรื่องจริงๆก็เป็นเรื่องของ merchant engagement นะคะ ก็คือพอมาอยู่กับแม่มณีแล้วเราก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยอยู่กับเรานานๆ แล้วก็happy นะคะ เราก็เลยทำสองเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ มีเรื่องของคอร์สออนไลน์ เช่นเทคนิคการไลฟ์นะคะ เริ่มต้นธุรกิจทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ต่อยอดธุรกิจทำอย่างไรก็สามารถจะเข้าไปเรียนได้ ขวามือสุดเป็นเมนูชื่อ Money Reward ปกติเวลาเราใช้งานแอปกับที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ จ่ายไปก็คือจ่าย เราทำฟีเจอร์นี้ขึ้นมานะเพื่อที่จะคาดหวังว่าลูกค้าอยู่กับเราเนี่ยนานๆไปเขาควรจะต้องได้อะไรที่เป็นแบบรางวัลเป็นแบบ reward นะคะเพื่อให้รางวัล loyalty นั่นแหละนะคะ ต่อไปเนี่ยตัว Money Reward เนี่ยนะคะใช้ยังไงก็คือลูกค้าเนี่ยที่มีการรับเงินนะคะร้านค้าที่สมัครแอปแม่มณี แล้วก็มีการรับเงินผ่านแอปแม่มณีนะคะทุกๆรายการนะคะทุกๆยอดเงินก็จะสะสมเป็นคะแนน เสร็จแล้วคะแนนก็ไปแลกของ สามารถเข้าไปตรวจเช็คคะแนนว่าตอนนี้เนี่ยคะแนนฉันเป็นเท่าไหร่ ฉันจะกดแลกเลยได้ไหมนะก็เข้าไปดูตรงนี้ได้ สุดท้ายนะคะจริงๆอันนี้เป็นสินเชื่อมณีทันใจนะคะก็คือเป็นสินเชื่อ Digital นะคะที่สามารถที่จะเอาวงเงินไปขยายธุรกิจได้ โดยที่คุณไม่ต้องยื่นเอกสารเลยนะคะเพียงแค่คุณรับเงินผ่านแอปแม่มณีนะคะพอครบหกเดือนเสร็จนะคะพออยู่กับเรา หก เดือน ระบบก็จะคำนวณนะคะประมาณ หนึ่งจุดสอง เท่าของรายรับนะคะที่เข้าในบัญชีของ เอส ซี บี นะคะก็จะ offer เป็น Digital Lending ได้ แล้วก็ผ่อนถูกมากนะคะแค่ประมาณเดือนละหมื่นละสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะง่ายๆเลยคุณไม่ยุ่งยากไม่ต้องไปเตรียมหลักฐานให้วุ่นวายไม่ต้องเดินไปสาขาด้วย ใช้เงินผ่าน True ของ เอส ซี บี นะคะก็สามารถที่จะได้ Digital Lending ไปขยายธุรกิจได้ค่ะ อันนี้ทีเด็ดสุดก็คือเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ คนขายของออนไลน์ปกติเนี่ยก็จะส่งของอยู่แล้วนะคะ เอส ซี บี วันนี้เนี่ยเรามีโค้ดส่งของฟรี ห้าร้อย บาทนะคะ ง่ายๆเลยแค่คุณดาวน์โหลดแอปแม่มณีนะคะ แล้วก็ใช้ฟีเจอร์มณี Social Commerce นะคะ ตามเงื่อนไขนะคะก็ได้รับโค้ดส่งของฟรีนะคะห้าร้อย บาทก็ประมาณ สิบ โค้ดนะคะ คนละ ห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนต่อที่สองนะถ้าอยากโปรโมท Facebook Ad นะคะใช้บัตรเลสของ เอส ซี บี ซื้อเนี่ยก็จะได้รับโค้ดกลับมานะคะมูลค่าสูงสุดประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะคะแคมเปญเนี้ยยาวไปจนถึงเดือนเมษายนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือโปรโมชั่นที่ทำร่วมนะคะกับทางตัว Money Social Commerce นะคะก็อยากให้ผู้ประกอบการนะคะลองใช้แอปแม่มณีเพื่อเป็นตัวช่วยในเรื่องของการทำ Social Commerce นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ